กลับมาอีกครั้งนะครับกับ GG Review วันนี้เราจะมาแนะนำชุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะเริ่มสะสมของเล่นจาก Kamen Rider Gotchard กันนะครับในงบประมาณเนี่ยที่ต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆเลยนะกับชุดสินค้า Gotchard Action Chemy Hopper 1 และ Steamliner ครับผมจากลุงบันเจ้าเก่าของเรานั่นเองนะซึ่งความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง sodo Kamen Rider Gotchard ที่วางอยู่ข้างๆให้เห็นกันด้วยนะครับว่าเขาแถมอะไรกันมาบ้างนะเพราะว่าในทริปล่าสุดที่ผมไปญี่ปุ่นมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสซื้อมาด้วยกันพอดีนะครับผมซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันก็สามารถเอามาตั้งโชว์แล้วก็เล่นร่วมกันได้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยเริ่มต้นจากตัวแพ็กเกจก่อนเลยนะครับผมบอกเลยว่าแพ็กเกจนี่มาแบบเรียบง่ายแล้วก็สื่อสารง่ายมากๆเลยนะก็คือเป็นการโชว์ตัวเคมีที่เป็นของเล่นแล้วก็ที่เป็นการ์ดนะครับผมเด่นชัดอยู่ตรงฝั่งด้านหน้าเลยนะด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นแบบคร่าวๆแล้วก็ภาพมุมต่างๆแบบคร่าวๆนะครับว่ามันสามารถเล่นอย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งสินค้าตัวนี้จริงๆผมต้องบอกว่าเขาตั้งใจจะนำมาขายกลุ่มเด็กเล็กๆโดยเฉพาะนะครับแบบว่าซื้อไปแล้วก็เอาไปไถเล่นหรือว่าเอามาเสียบการ์ดเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะหน้าตาของแพ็กเกจเนี่ยมันก็เลยต้องทำให้ดูเข้าใจง่ายแล้วก็หยิบซื้อง่ายนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เรียบหรูเท่ากับพวก Figuarts หรือว่าลายอื่นๆนั่นเองนะครับเริ่มต้นกันที่น้อง Hopper 1 ก่อนเลยนะครับผมผู้ร้อง Hopper Hopper เกือบทุกตอนเลยนะก็ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกก้อนที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะฮะผมไม่ได้มีการลง detail ของสีสันหรือว่าการซ่อนข้อต่ออะไรมากมายนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเน้นเป็นของเล่นที่เป็นอย่างง่ายนะครับเด็กๆสามารถหยิบมาเล่นได้อย่างเข้าใจง่ายเลยนะครับผมตรงช่วงขาเนี่ยก็จะมีข้อต่อเป็นจอยกลมๆนะฮะและช่วงตรงกลางหลังเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับให้เสียบการ์ดลงไปนะครับผมซึ่งความพิเศษของ Hopper 1 เนี่ยอยู่ตรงที่ว่าเขามีลานอยู่ตรงท้องนะครับผมเพียงเรากดเข้าไปให้สนิทนะครับผมแล้วเราก็เสียบการ์ดลงไปตรงช่องใส่การ์ดตรงด้านหลังนะเพียงเท่านี้นะครับปีกของน้องเขาเนี่ยก็จะขยับขึ้นลงนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะก็เป็นของเล่นที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายพอสมควรนะครับแต่แน่นอนว่าพอมีกลไกที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมตรงท้องอย่างนี้แล้วเนี่ยสัดส่วนของเขาเนี่ยก็จะดูตันๆไปนิดนึงนะครับผมก็ถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องสัดส่วนเฮ้ยมันต้องคล้ายสเกลที่ถ่ายทำแต่ว่าย่อส่วนลงมาเนี่ยก็อาจจะต้องมองข้ามตัวนี้ไปก่อนนะครับผมแต่ว่าใครที่อยากได้น้อง Hopper 1 มาตั้งโชว์พร้อมกับการ์ดเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยก็ค่อนข้างทำออกมาได้ขนาดที่กำลังแบบน่ารักน่ารักพอดีเลยนะครับผมเพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องกดเจ้าตัวส่วนท้องหรือว่าซ่อนสักนิดนึงนะครับผมเวลาถ่ายรูปหรือว่าตั้งโชว์นะ และถัดมานะครับก็คือ Steamliner หรือว่ารถไฟจอมโหดของเรานั่นเองนะครับผมก็มีความเป็นแท่งไม่ต่างจากตัว Hopper 1 เลยนะก็จะมีเรื่องของการเล่น detail ที่เป็นแบบว่าความนูนความลึกต่างๆนะให้มันดูเหมือนรถไฟนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีช่องใส่การ์ดเหมือนกับตัว Hopper 1 เลยนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีการลงสีเรื่องของตาแล้วก็ texture บางอย่างมานิดหน่อยนะครับผมก็โดยรวมต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี detail ที่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมว่าเขาก็ทำออกมาเป็นทรงที่ดูเหมือนรถไฟดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ ในส่วนของลูกเล่นของตัว Steamliner นะครับผมก็ถ้าเสียบการ์ดลงไปเนี่ยไอตรงหัวรถจักรด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีการขึ้นลงของปล่องควันนะครับก็สามารถขึ้นลานมันง่ายๆครับเพียงแค่เอารถไฟเนี่ยไปไถตามพื้นนะครับผมให้ feel ของเล่นเด็กสุดๆไปเลย สำหรับการ์ดที่ให้มานะครับผมจะเป็น Made in China แล้วก็ไม่ได้มีระดับความหายากบอกอยู่นะครับก็คือเอาไว้เล่นกับของเล่นตัวนี้คู่กันยาวๆไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับตัว Hopper 1 แล้วก็ Steamliner นะก็ถือว่าเป็นของเล่นที่เข้าใจง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับผมส่วนใครที่จะเอามาตั้งโชว์คู่กับ figure เนี่ยไม่ว่าจะเป็น sodo หรือว่า Figuarts ที่ออกมาในอนาคตเนี่ยผมมองว่าก็เป็น prop ที่สามารถเอามาเสียบการ์ดแล้วก็ตั้งเป็น background ได้ดีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการเอาไปแก้สีหรือว่าทำ custom สัดส่วนกันดูนะครับและช่วงหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการ unbox หรือว่าแกะกล่อง sodo Kamen Rider Gotchard ให้ดูแบบสั้นๆนะครับว่าเฮ้ยแต่ละกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรกันมาบ้างนะครับใน2กล่องหลักนะ โดยสรุปแล้วนะครับ ทั้งตัว Action Chemy Hopper 1 Steamliner แล้วก็ตัว sodo Kamen Rider Gotchard เนี่ยเป็นหนึ่งในของเล่นที่ผู้ที่อยากจะเริ่มต้นเก็บสะสมจาก Rider Gotchard เนี่ยสามารถหาได้ในงบประมาณที่ 1,000 บาทบวกลบนะครับแบบรวมกันทั้ง 3 อย่างนี้นะ ซึ่งผมมองว่าก็เป็นหนึ่งในเซตที่คุ้มค่านะ เพราะว่าเราได้ทั้งตัว Action Figure เนาะแล้วก็ตัวที่เป็นตัว Chemy หลักของร่างหลักนะครับรวมไปถึงได้การ์ดมาลองเล่นด้วยนะฮะก็เป็นหนึ่งใน option ที่ผมอยากจะฝากไปพิจารณากันดูนะครับในการเริ่มต้นสะสมกับ Kamen Rider Gotchard นะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง GojiGOD เอาไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ